กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมและนี่ก็ผมนำ KOPPOKTvT ในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นปิดลีก PVP ในวันเสาร์ที่ 2 กันยายนหรือเปล่านะครับกดไปก่อนไม่รอแล้วนะแล้วกดคูณ2นะครับผมกดไปทีม B ตามด้วยลูกไฟแล้วก็น้ำแข็งนะฝั่งตรงข้ามนี่มาตะสวนมาแล้วก็ปล่อยทีม A ทีม B ไปก่อนนะแล้วฝั่งตรงข้ามนี่มีบาวที่แบบว่าโคตรโหดโคตรตึงนะครับไม่รู้ว่าจะมีเกียร์ใหม่หรือเปล่าแต่แบบเราเจอตัวใหม่อย่างนี้เราจะรอดหรือเปล่านะครับฝั่งตรงข้ามมีทั้งเลมมีทั้งตัวใหม่แบบผลักเรากระเด็นรัวๆแล้วเรามีนัตสึมิไงผมได้นำนัตสึมิมาใส่ในทีมเพราะว่าเขาจะมีผลักกระเด็นถอยหลังแล้วก็ยกเลิกมาตะแถมยัง stun ได้อีกด้วยนะครับผมฝั่งตรงข้ามนี่เริ่มทนเราไม่ไหวแล้วนะครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามนี่ยังไม่ใช้ item น้ำแข็งเลยนะครับผมแล้วเราตอนนี้กำลังที่จะเซตย่อฝั่งของข้ามนะครับ จังหวะนี้เอเลนโยดยิงเข้าไปและนัตสึมิโอ้โห คือหลังจากที่เอานัตสึมิมาใส่ในทีมรู้สึกว่าทีมมันจะแบบยืนได้ดีขึ้นนะครับคือนัตสึมิมันยืนรับ damage ได้หนึ่งละสองก็คือนัตสึมินี่มันผลักกระเด็นถอยหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะครับ นะใครที่มีนัตสึมินะครับความสามารถคล้ายๆตัว ของบราวแสง นะบราวฝึกหัดที่มาใหม่นะครับผมแล้วก็ฟีดไปก่อนตามด้วยลูกไฟนะครับผมปล่อยทีม A ทีม B นะครับฝั่งตรงข้ามนี่มีทั้งเจมมืดนะครับมีทั้งบาวร็อกมีทั้ง เขาเรียกว่าอะไรเรมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าฝั่งเรานี่จะสามารถต่อต้านฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าแล้วเราพัดก่อนเลยแล้วกันนะรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามนี่จะ ยังไม่ฟีดนะครับอุ้ยโอ้โหแล้วฟีดแล้วจังหวะนี้คือแบบว่าเราโคตรแล่เหนือเลยนะครับฝั่งตรงข้ามนี่มึงใส่ตัวหาอะไรมาไม่รู้นะครับแต่ที่เรารู้เลยคือเราไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับ ดูครับ โอ้โหชะงักไปรัวๆชะงักไปรัวๆแล้วปล่อยตัวไม่ได้ เฮ้ยทุกคนมันตึงไปป่าวทีมนี้ดูดิชนะไม่ได้เลยครับ ฝั่งตรงข้ามนี่อย่างเอาดูดิโดนแปลงร่างรัวๆแล้วเราทำ damage เข้าไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ดาวร็อกถึกจัดๆเดี๋ยวไปดูเกียร์ฝั่งตรงข้ามกันนะครับผมว่าเขาจะติดเกียร์อะไรทำไมเขาถึกขนาดนี้แล้วก็แบบเหนืดโคตรๆนะครับดูดิ โอ้โห เราเปลี่ยนโดนเปลี่ยนร่างนี่พรึบเลยนะ โอ้โหขนาดแบบบุกถึงหน้าป้อมเขาแล้วยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะบาวร็อกคือยังยืนได้มึงใส่เกียร์หาอะไรวะบาวร็อกโคตรถึกครับทุกคน ผมอยากได้เกียร์จันทามากเลยเอามาใส่ให้บาวล็อกนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อนนะว่า เราจะสามารถสะสมรูบี้ได้เยอะขนาดไหนนะผมคิดว่าตอนพรุ่งนี้เช้านะครับน่าจะได้มาอีก200รูบี้นะผมจะพยายามดันให้ไปถึง rank Master 2นะครับเดี๋ยวเราไปดูทีมนี้กันนะครับผมว่าเขาจะสามารถเขาติดเกียร์อะไรกันบ้างนะกูว่าแล้วบาวร็อกคือแบบติดเกียร์อย่างตึงอาจารย์ดูดิโอ้โหปล่อยเร็วแบบโคตรระดับสุดยอดนะ 1.3 วินาทีโอ้โหแถมยังลดแร่ได้โคตรเร็วนะครับ ได้โคตรเยอะเลยนะครับเกียร์ตึงเกินทุกคนดูดิแต่แบบมีแต่ตัวเก่าๆนะสงสัยเขาเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับแต่ว่าขนาดนี้ยังเกียร์ตึงเลยนะครับโอ้โหดูแต่ละทีมเลยทุกคน จะตึงไปไหนวะ ทุกคนอยู่ rank อะไรหรือว่าจบ rank อะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วผมจะจบที่ rank master 3เป็นประจำแล้วเรา freeze ไปนะฝั่งตรงข้ามก็ freeze กลับแล้วเราใช้ไอเทมโล่อมตะในการป้องกัน damage และฝั่งตรงข้ามนี่มีนาฬิกาปลุกแล้วก็ตัวของ อุ้ยโอ้โหนัสมิก็อย่างโกงอ่ะทุกคนดูดิโอ้แล้วฝั่งตรงข้ามพัดมาแล้วเรายิงลูกไฟเอ้ยแล้วเรายิงขีปนาวุธไปนะฝั่งตรงข้าม ใช้ไอเทม ลูกไฟมานะผมโอ้โหนัสมิอย่างโกงอ่ะทุกคนดูดิดูดิผลักกระเด็นแบบปุ๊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 บเลยอ่ะโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่แบบเอาไม่อยู่ อยู่ไม่ไหว ดูครับ นัสมิก็ยังโกงอยู่เด้อใครที่ว่ามันนะครับผมอย่าว่านอนไหล เรียบร้อยครับตั้งรับนี่จะสามารถต่อต้านได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเสี่ยงในทีมตั้งรับดูนะนัสมินะแทนตัวบินนะครับ อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะเพราะว่าผมติดเกียร์แบบนี้ให้มันนะครับผม ติดเกียร์แบบอัตรากระโดดแน่นอนของทักษะนะครับผมใช้แรกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่แบบเดี๋ยวเพื่อนๆดูใหม่เลยนะครับผมเมื่อกี้คือแบบนัสมิทำผลงานได้ดีมากนะคู่กับเอเลนเอ้ยคู่กับเลมนะครับ เดี๋ยวผมจะกดแบบว่าไม่คูณ2ให้ดูนะครับ ดูนะปึ๊บจังหวะนี้นะครับ มีทีมที่ดีก่อนนะครับผมเราจะสามารถใช้งานนัสมิได้ดีนะครับดูนะ นัสมินี่มีสะท้อน damage นะครับแล้วก็มีนี่ผลักกระเด็นปุ๊บเห็นไหมโอ้โหนี่เลมหรืออะไรครับผมดูดิผลักไปแล้ว stun น่ะ คิดว่าน่าจะทั้งเลมแล้วก็นัสมิด้วยแหละครับผมที่แบบว่าช่วยในการผลักกระเด็นนะครับเนี่ยเห็นไหม ผลักกระเด็นโคตรไกลอ่ะดูนะครับผมตอนที่มันยืนยิงขึ้นไปนะครับ โคตรเอาอ่ะทุกคน เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหม โอ้โหยังใช้งานได้ดีโคตรนะครับและแบบ ยังมีความถึกอยู่นะเมื่อก่อนมันแฝงถึกกว่านี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้มันจะคล้ายๆกับแอรี่นะครับที่แบบว่ายังใช้งานได้ดีในความสามารถแต่ว่าคือตัวมันบางและก็ damage นี่ไม่ค่อยแรงละก็เลยนำมาใช้ปั่นป่วนแทนละกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมติดตามและก็ subscribe ช่องผมเพื่อเจอกันคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์หนึ่งก็ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย